อันนี้จะทำ <coughs> แหนมคลุกเนาะ วัตถุดิบก็จะบด <coughs> เอา <coughs> ไข่ อะไรคะ พริกแกงพริกแกง <laughs> พริกแกงบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าอย่าใส่หลายมันสิ
เอาหนังหมูอ่ะทำไปซื้อก่อนให้หนังหมู
เผ็ด หนังหมู มีเหรอ ชุบไข่แล้วทอดทอดเลยค่ะ ไม่อย่างนี้ เราจะทอดอยู่เราทำกินเองนะคะ เราไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้
อะไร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  ขออะไร
โอเค ทอดแล้ว
ขออะไรครับ
กำลังทอด แหนมก้อนนะคะ ทอดแหนมก้อน ให้เขากรอบๆนะคะข้างในเขาจะได้กรอบ
หมดแล้วเหรอ ให้แม่เช็คก่อนหมดยัง หมดเปล่า ยัง หนึ่งสองสามยังไม่หมด
อะไรลูกอะไรคะ
แปลให้หมดก่อน มันยังไม่หมด
แหนมคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะไปเอาเครื่อง เราจะออกไปซื้อแหนม นะคะตอนนี้ยังไม่ได้มีแหนมคลุก มีแต่ทำก้อนข้าวเอาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไว้ขยำเวลามี เวลาไปซื้อไอ้ แหนมหมูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป ไปหาซื้อมากิน มาคลุกนะคะหาผักหาหอมมานะคะ